แก้วอาทิตยาตันธนรัตน์หรือว่าเพื่อนในห้อง601เรียกว่าหนวด วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2554 เวลา 10 โมงครึ่ง ก็ให้พูดถึงเพื่อนๆทุกคนนะ ก็ถึงแม้ห้องเราจะไม่ค่อยสนิทกันมากทุกคน จะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นพวกกันบ้าง แต่ก็เวลาทำงานก็โอเคก็ช่วยกันบ้างนะ ก็ยังไงก็อยากให้เพื่อนทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็เอ็นติดคณะที่ตัวเองอยากเข้ามีงานทำดีๆ แล้วก็มีต่อไปก็มีแฟนดีๆด้วย <laughs> ก็ยังไงนะเขาก็เป็นความทรงจำของในห้องนี้ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีก็จะไม่จำแล้วกันแต่ว่าเรื่องดีๆก็ได้เป็นความทรงจำก็จะมี พวกเราเนี่ยทำให้แบบรู้หลายอย่างก็คือบางคนก็ทำให้รู้ว่าคนนู้นเป็นอย่างนี้ให้รู้ว่าทุกคนอ่ะมันไม่เหมือนกันได้เรียนรู้แต่ละคนว่าเป็นยังไงได้ประสบการณ์ชีวิตเยอะแยะมากมาย ก็จะจบแล้วไงก็ขอให้พวกเราทุกคนอ่ะไปเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกัน ไงก็เขาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ก็รักทุกคนค่ะ601
ก็ชื่อแบงค์นะ อยู่6/1รุ่น16นะ เออ แล้ว เขาพูดไม่เก่งเรียกเขาพูดก็ไม่ค่อยได้ก็ จบม.6แล้วก็โชคดีแล้วกัน ถ้า คิดถึงก็ เข้ามาในฝันนะ จะได้เจอกัน
ชื่อเพชร ชื่อเล่นชื่อเพชร ชื่อจริงสุปิยะศรีไตรภพ3 ปีไวเหมือนโกหกแต่ว่ายังไงก็เป็นเพื่อนกันตลอดไป เจอกันได้เสมอ
เออชื่อภูค่ะ ก็มาอยู่ห้องม5/1เอ้ยมตั้งแต่ม/1ตั้งแต่ม5ก็ตอนนี้ก็ม6แล้วก็ปีสุดท้ายก็อยู่แค่ปีเดียวแต่ว่าก็ ดีใจที่แบบว่าได้มาเจอเพื่อนทุกคนตอนแรกที่เข้ามาก็คิดว่าแบบเพื่อนจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่าพูดตรงๆนะเออแบบว่าเห็นห้องหนึ่งแบบเก่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอมาอยู่จริงๆก็แบบ เออมันก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ พออยู่กันไปยิ่งม6ยิ่งม6เทอม2ก็ยิ่งแบบผูกพันกันเรื่อยๆแล้วแบบจากคนที่ไม่เคยคุยกันอะไรเงี้ยก็คุยกันก็ดีอะรู้สึกดีผิดคาดเยอะแล้วก็แบบว่าก็ดีใจที่ได้มาอยู่ห้องนี้ได้ลอกการบ้านได้อะไรก็แบบไม่ต้องเป็นเสาหลักเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยดีใจแล้วก็แบบเออคุ้มที่แบบว่ามาอยู่กรุงเทพตอนแรกก็แบบว่ากะว่าไม่มาอะไรเงี้ยอุ๊ยจะร้องไห้ <laughs> ตอนแรกกะว่าไม่มาอะไรเงี้ยเออแต่ว่า น้ำบังคับก็เลยต้องมาแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอแบบว่าเออเพื่อนแบบว่าที่ดีขนาดนี้ รักรักรัก6/1ทุกคน
แพทนะ ก็ที่ผ่านมา3 ปีบางคนอาจจะหลายปีก็5 ปีบ้างก็ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือมาตลอดเป็นเพื่อนกันแล้วก็อยากจะขอโทษอะไรที่เขาไม่ได้ช่วยหรือว่าทำผิดอะไรทำให้รู้สึกดีก็อยากจะขอโทษเพื่อนๆอยากจะขอบคุณความทรงจำดีๆที่ผ่านมานะรัก6/1ทุกคนขอให้เข้ามหาลัยกันได้ทุกคนนะโชคดีจ้าบ๊ายบาย
ชื่อมุกนะเรียกสั้นๆว่าอีมุกบ้าอะไรอย่างนี้ก็ถ้าจะให้พูดถึงเพื่อน601ก็จะบอกว่าเนี่ยยังไงก็จากกันแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยยังไงก็เล่นเล่นเป็นสนุกทุกสุขยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะรักเพื่อนๆทุกคน
ครับกังวานวุฒิพงศ์ เราอยู่ห้องหนึ่งมา3 ปี เราเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่า เราจะบอกว่าห้องหนึ่งอ่ะคือห้องที่เรารัก ทุกคนเพื่อนทุกคนอาจจะอยู่ในใจเราเสมอตลอดไป
สวัสดีจ้ามะปางเองก็พูดถึงเพื่อนๆห้อง6/1ใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันมา3 ปีเนอะเร็วมากเลยแบบเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่เขาเข้ามาแบบยังคุยกันกับเพื่อนหรือแบบเอ้ยไม่อยากมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงวันเนี้ยแบบไม่อยากจบเลยอ่ะยังอยากอยู่ด้วยกันเลยแล้วแบบเพิ่งมาสนิทกันตอนปลายๆอย่างเงี้ยก็อยากบอกว่ารักเพื่อนๆมากแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาเสมอเนอะแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆเรื่องเลยเขารักห้อง6/1มากรักเพื่อนทุกคน
สวัสดีนะทุกคนเราชื่อยอยนะ ก็ กับเพื่อนๆ6/1ก็ ต้องรู้สึกขอบคุณจริงๆนะที่ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนเพราะว่า ไม่เคย ได้เจอเพื่อนๆกลุ่มอย่างนี้เลยอ่ะเรารู้สึกสนุกมากจริงๆขอบคุณทุกคน นะที่ เป็นเพื่อนกับเราแล้วยอมคุยกับเราด้วยอ่ะเพราะเราก็ไม่ค่อยจะเข้าไปคุยกับใครก่อนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลย นี่แหละ
สวัสดีชื่อตาตานะ จบแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีเลยอยากให้ทุกคนอ่ะ ขอให้บอกว่าเราอ่ะทำอะไรผิดไปบ้าง เราฟังทุกคน โอเคบ้างไม่ต้องกลัวหรอกเราไม่กัดนะ
ชื่อเพชรอภัสรานุภักดีนะคะ เป็นคนสวยประจำห้องนะคะ ก็ความรู้สึกต่อเพื่อนๆหรอ ก็รักเพื่อนทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนเป็นคนดีน่ารักอะไรอย่างงี้ เวลามีงานอะไรก็ คอยบอกให้เพชรลอกตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าจบไปก็อย่าลืมนะคะ แต่อาจจะจำไม่ค่อยได้เพราะว่าสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมชื่อเกียรติศักดิ์สิงห์สวยนะครับ ความรู้สึกของ ไม่ต้อง ความรู้สึกระหว่างเพื่อนในห้องก็ดีนะครับ ทุกคนก็นิสัยดี ก็ไม่มีอะไรจะพูดก็ได้แต่ อวยพรให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันขอให้โชคดีครับผม
ก็รู้สึกต่อห้องก็โอเคนะ เพื่อนๆก็ น่ารักดีเฮฮา ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็บอกว่า ตอนแรกก็รู้ว่าพอขึ้นม.4 เงี้ย มันก็คนมันปรับตัว บางคนก็เข้าได้ บางคนก็เข้าไม่ได้ใช่ปะ เราก็แบบ ไม่รู้ดิ บางคนมันก็ นิสัยก็เป็นอย่างนี้แบบรับได้ บางคนก็รับไม่ได้อะพอขึ้นม.5เราก็เราก็ทำกิจกรรมเยอะไปใช่ปะแล้วก็รู้สึกถึงนิสัยของคนบางคนอะไรอย่างเงี้ยม.6เราก็ โอเคแล้วอะคือแบบเราก็รวมตัวกันเราก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำกิจกรรมกันเยอะมาก แล้วก็ คือก็จะจบแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันรักมาก601
อะไรหรอ นิ้ง ชื่อเนยอารยาแซ่ไพบูลย์ศาสตร์เลขที่41อนาคตก็เป็นดาราช่อง7ค่ะ ก็เดี๋ยวได้คู่กับพี่เป้ ถ้าให้พูดถึงเพื่อนในห้องเหรอ ก็ดีนะ ก็แบบ ก็เพิ่งมารักกันตอนนี้แหละ แบบเพิ่งคิดกันได้อะอะไรประมาณนั้น เออ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะว่ะ ต่อไปก็คงจะไม่ได้แบบ ต้องจ่ายค่าห้องแล้วอะไม่ต้องมาจ่ายค่าห้องด้วยไม่ต้องมาคอยทวงอะไรอย่างเงี้ย แบบ อาจารย์ไม่ต้องมาคอยบ่นผูกโบอะตัดเล็บเงี้ย20 บาทอะเสียทำไมวะ ใช่ปะจ่ายรายเดือนไปดีกว่า จ่ายรายวันทำไม เออ ก็พอเกี้ยวก็คงไม่ได้ติดมาโรงเรียนแล้วใช่ปะ เออ ไม่ต้องร้องไห้นะเว้ย
บิ๊กนะเขาถึงห้อง6/1ก็ เพิ่งมาสนิทมากๆกับทุกคน <laughs> ตอนปลายเทอมก็
ไม่มีอะไรจะพูดมาก ก็รัก601ทุกคน
ชื่อกุ้งนะม.6/1ก็ในห้องนี้ก็ดีน่ารักดีโดยเฉพาะเบลชอบแกล้งเบลสนุกไอ้ดำนั่นน่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรพูดก็ขอให้โชคดีห้อง6/1
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชื่อนายประภาสิริโหวิจิตรอยู่ชั้นม.6/1 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้มหาลัยที่อยากเข้าแล้วก็คณะที่ชอบ ขอให้ทุกคน คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะแค่นี้แหละโชคดีทุกคนสู้ๆไป
นะ3 ปีที่อยู่ด้วยกันมา ก็มีทั้งทะเลาะบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็ยังรักกันจากกันไปก็อย่าลืมกันก็ละกันรักเพื่อนๆทุกคนขอให้เจอสิ่งที่เพื่อนดีๆนะ มีอะไรก็โทรหากันได้รักเพื่อนทุกคนเลยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์หล่อนะครับ ถึงนิสัยจะไม่ดีเท่าหน้าตา แต่ก็รักเพื่อนทุกคนในห้องมากครับ
เขาวิวนะ เลขที่20นะ อยู่ห้อง601นะคะ ให้พูดถึงเพื่อนใช่ไหม ก็เนี่ยห้องเราอะนะก็เกาหลีเยอะมากเลย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยเรื่องเกาหลีกันอะสนุกเนอะเวลาเราคุยแบบโหคุยกันโคตรนานเลย ก็เพื่อนๆก็แบบ แบบอะไรกันก็สนุกคึกคักยิ่งช่วงม.6 นะแบบมันมากอะแบบไม่อยากจะเรียนกันโดดกระโดดทั้งห้องอะไรอย่างงี้ ก็นะก็จบแล้วนะก็อยากให้แบบเพื่อนๆนะก็ มีความสุขมากๆ แล้วก็เอ็นติดคณะที่อยากได้นะคะ แล้วเราก็ไปเจอกันที่ธรรมศาสตร์นะคะ
เราสุนิชาสมสุขเจริญนะเบล ก็อยากจะบอกว่ารักเพื่อนทุกคน ดีใจที่ได้อยู่ห้องเดียวกัน
ก็ชื่อปัญญาเข็มสิริครับมีครับเป็นหัวหน้าห้องครับ ก็ถ้าพูดถึงเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ ผมอะได้รับเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมแต่ว่า ได้มามันก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่มันมาจากการฉุบเป่ายิงฉุบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็จะดูแลเพื่อนๆทุกคนนะแต่ว่าแบบคือ3 ปีที่ผ่านมาก็แบบรักเพื่อนมากๆเลยครับประมาณนี้ครับ ถึงเพื่อนจะไม่ค่อยโอเคแต่ผมก็โอเคครับโอเคครับ
สวัสดีก็ ชื่อชุติการเลสนาที่เล่น ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะ แล้วก็เจอกันก็ทักกันด้วย
ตามอยู่ธนาคมรัศมีครับ ก็รักเพื่อนทุกคน รู้สึกดีกับห้องนี้มาก แค่นี้ครับ FC นาธานด้วยครับผม
ก็ รักทุกคนค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วง
สร้างชัดริพอลิต่างแสงนะคะ ก็อยู่ห้องนี้มา3 ปีแล้วศิลป์ฝรั่งเศส ก็ถึงแม้ว่าเวลาจะแบบ3 ปีมันก็น้อยใช่ไหมแต่แบบความรู้สึกที่แบบมีต่อเพื่อนๆก็รู้สึกดี แล้วก็ อยากจะแบบเก็บความทรงจำนี้ไปตลอดไปค่ะ แล้วก็จะไม่มีวันลืมเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุก นที่แบบให้ความช่วยเหลือให้ความหวังดีมาโดยตลอด แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆถ้าทำอะไรผิดอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่ารักทุกคนแล้วก็จะไม่มีวันลืมกันนะคะ ปอนะ ก็เพื่อนในห้องก็ส่วนมากก็นิสัยดีกันถึงมีทะเลาะกันบ้างแต่สุดท้ายก็กลับมาดีกันแล้วก็รักกัน
สวัสดีนะเราใช่ปะก็ ถึงแม้ว่าแบบว่าเราอ่ะไม่ค่อยได้คุยกันมากมายอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ยัง
ก็เลย ยังไงอ่ะก็เสียดายนะว่าเราต้องไปจากกันแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกก็ติดต่อกันทางเฟซบุ๊กแล้วกันถ้าทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษด้วยอะไรอย่างนี้
ชื่อแก้ว รู้สึกกับเพื่อนก็คือรู้สึกว่ารักเพื่อนรักทุกคนนะคะ ขอให้สอบติดที่ดีทุกคน
ก็รักเพื่อนทุกคน
สวัสดีเพื่อนๆนิ้งเองนะ เราก็เป็นเพื่อนกันมา3 ปีแล้วใช่ไหมนิ้งก็รักเพื่อนทุกคนมากเลยนะบ๊ายบาย
ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนก็ รักนะ 601
นี่ค่ะ ก็ ซึ้งจริง6/1ถึงจะไม่ค่อยเข้าเรียนก็เหอะจัด ยังไงก็ โชคดีทุกคน เกิด รักเพื่อนแล้วกัน
ชื่อแอนกมลทัศน์ ก็ดีใจที่ได้อยู่ห้องหนึ่งนะแล้วก็จะบอกว่ารักเพื่อนทุกคน
ชื่อเมย์นะ ก็อยู่มา3 ปีก็มีความสุขดีแล้วเพื่อนๆทุกคนก็ดีแต่บางครั้งก็มีแบบทะเลาะกันบ้างเสียใจกันบ้างมันก็เป็นธรรมดาเนาะแล้วก็จบไปก็ขอมีความสุขมากละกัน
สวัสดีจำกันได้หรือเปล่าเราชื่อไมค์จำได้ใช่ไหมเราจะบอกว่า มึงกูรักพวกมึงนะแม้ว่ากูจะหายหัวไป1 ปีแต่ยังไงกูก็รักพวกมึงเพราะว่าตอนที่กูอยู่นู่นพวกมึงไม่เคยติดต่อกูเลยกูรู้สึกเสียใจนิดๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกก็ขอให้พวกมึงได้อยู่ในมหาลัยที่พวกมึงต้องการแล้วกันนะคะ
601 รุ่น16รักเพื่อนในห้องทุกคน
เป็นเหตุยิงห้อง ก็ไม่มีอะไร
เฮียจ๋าผมฝากเก็บตังค์ไว้นะ
ก็จ่ายเงินกันครบดีแต่ว่าก็โอเคก็เข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ก็เป็นคนเล่นมุกเสี่ยวนะแต่แป๊กไปบ้างอะไรอย่างงี้ก็ช่วยขำกันด้วยนะ
นะก็เชื่อว่าแบบเพื่อนๆทุกคนในห้องหนึ่งอ่ะมีความฝันกันหมดทุกคนก็พอจบไปแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบว่าทำตามความฝันตัวเองได้สำเร็จแล้วกัน
สวัสดีค่ะ ชื่องามเนตรเปียคายนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วป่ะกับเพื่อนห้องเก่าก็6 ปีแล้วก็ จะจากกันแล้วก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเอ็นให้ติดเอ็นอยากที่ตัวเองอยากเข้าอะไรเงี้ยก็รักทุกคนนะคะจะคิดถึงอยู่เสมอ
สวัสดี เราชื่อออมครับ ทุกคน
เราว่าออมซุปแต่เราต้องการให้เพื่อนเรียกและจำเราว่าออมทรัพย์เอ้ยเออนั่นแหละถูกแล้ว สำหรับเพื่อนห้องหนึ่งใช่ไหม เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเว้ยคือเราอะอยู่ห้องหนึ่งมา2 ปีใช่ปะเออเราก็อยากจะบอกว่าเนี่ยตลอดเวลา2 ปีที่อยู่ในห้องเนี้ยมา เพื่อนทุกคนก็ดีกับเรามาตลอดอะไม่เคยมีใครแบบ ทะเลาะเหวี่ยงวีนใส่ออมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เออเป็นเพื่อนที่ดีตลอดมาอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าออมจะแบบบางคนอาจจะแบบตลอดทั้งปีตลอดตั้งแต่อยู่ห้องมาแทบไม่เคยคุยกันเลยแบบไม่เคยคุยไม่เคยเล่นไม่เคยอะไรกันด้วยแต่แบบ แต่ลึกๆแล้วคือเราก็ยังเป็น601อ่ะก็คือห้องหนึ่งเหมือนกัน ยังไงเราก็ไม่มีวันลืมเพื่อนห้องหนึ่ง
ชื่อวานิดาวานันทึกชื่อเล่นชื่อแป้ง แล้วก็ ถ้าพูดถึงเพื่อนๆในห้องก็ เพื่อนๆก็ ดีน่ารัก อะไรล่ะ <laughs> นึกไม่ออกอ่ะก็รักเพื่อนๆทุกคน601
ชื่อจอน แก้มบวมด้วย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ รักเพื่อนๆอยู่กันมา3 ปี มีความสุขดี มีผิดพลาดกันบ้างก็ ขอโทษแล้วก็ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
601ครับงานค้างเยอะมากว่างๆก็มาช่วยกันทำไม่ใช่เวลามาถ่ายรูปมาช่วยเพื่อนทำงานเห็นไหมงานค้างเนี่ย
เวลาเพื่อนทำทำไมไม่ทำ
เพื่อนทำหลับเที่ยวหนีสาว นอนแล้วก็อ่านยังไม่ได้ทำเลยมาช่วยกันทำหน่อยไว้ครับบ๊ายบายครับเจอได้ที่ Facebook